โย่
มาแล้ว
ซ้าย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 
พูดด้วยนะพี่มอสห้ามเงียบนะ
อย่ากดผิดปุ่มนะ
อ่าเย็ดแม่มึงฟังเลยก็แข่งกูไม่เงียบหรอก
บอกเลยนายสายคว้ากอ่ะเอาดิ
ทั้งวันกูปวดหัว
ระเบิดก่อนพี่มอส
ขวาขวาขวา
ขวาขวา
ขวาขวาใกล้ตัวหนึ่งขวาใกล้ขวาใกล้ขวาใกล้
ไปขวาไกลตัวนึง
ซ้ายสอง
เฮ้ยเฮียซ้ายซ้ายกลางหน้าบ้านกลางหน้าบ้าน
โอ้ยเหี้ยขวา
เฮ้ยกลาง
ขวาเนียนขวาเนียน
ขวาไกลอ่ะ
กลางกลาง
เอามาเร็ว
มาแล้ว
กลางไปซ้าย
เอา
ขวาขวาขวาตัวหนึ่งขวาเหลือตัวหนึ่ง
ไอ้ โดนขวารัวๆเลย เอาสองตัวนะที่ยิงตัวนึง
โอ้ขวาหลอย
เออ ขอเท่ากันนี่
ไหน
ซ้ายซ้ายซ้ายเผาข้างหน้าเออซ้ายคน
ซ้ายซ้ายซ้ายหมด
สายกลางขวากลางขวากลางตัวหนึ่ง
ซ้ายเหลือหนึ่งซ้ายเหลือหนึ่งทำบิดทำบิดทำบิด ทำบิดทำบิดยิงยิง
ไป
สวยสวย
ตาย ขวากลางขวาใกล้มาแล้วขวาใกล้ขวาใกล้
ขวาตายขวาตายแล้ว
ขวาตาย
เดี๋ยวฮอบบี้เจ็บโดนสไนเออ
เยี่ยม
ขวาไปป๋าสลับเลนครับผมไปไปไป
เดี๋ยวฮอบบี้เจ็บแล้วโดนสไน
ถอยได้นะ
เฮ้ยตายตาย
ซ้ายมา
ตาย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 
โดนระเบิดเย็ดแม่
ตัวหนึ่ง
ขวาตายขวาตาย
เยี่ยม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 
ซ้ายตาย
สวยนายเฮ้ยเหี้ยต้องนาย
ซ้ายซ้ายมาตัวหนึ่งเผาข้างหน้าเผา
ซ้ายเจ็บโดนไปหน่อยเดียวอ่ะซ้ายนั้นซ้ายนั้นมอสมันเห็นพี่แล้วไปกลางแล้ว
ข้างหน้าขวา
ไป
เฮ้ยซ้าย
ไกล
ขวานาย
ซ้าย
ไปขวานาย
เฮ้ยบนขวาพี่บัสพี่บัสล็อกให้หน่อยบนขวาวัดให้หน่อย
บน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 ขวาบนขวา
ไปตายซ้ายแล้วซ้ายมายิง
ซ้ายเจ็บซ้ายเจ็บซ้ายซ้ายซ้าย
หน้าหลังเออ
ขวาออกซ้ายนะผมบอกนะ
ไปขวาตัวนึง
เฮ้ยบนขวาเจ็บแล้วเฮ้ยโดนสไนไปหนึ่งนัดแล้วพี่บัส
ตายแล้วตายแล้ว
สายไกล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 ตัวหนึ่ง
ขวาใกล้ขวาใกล้ขวาใกล้ไอ้เหี้ย
ขวาใช่ไหม
เอาเอาดิกลางแล้วกลางแล้ว
จะตายแล้ว พี่มอสกลับไปเอาหลังก่อนได้พี่
พี่มอสหลัง ตายตายตาย
เจ็บ
ซ้ายมา ไปขวาตัวหนึ่งซาก
ตัวระเบิดว่ะ ขวาตัวหนึ่งป๋า
เฮ้ยขวาโดนขวาโดนสไนไปแล้ว
รอเลย ขวาตายแล้วป๋า
ตายแล้วตายแล้ว
หนึ่งนัดขวาโดนสไนไปหนึ่งนัด
ขวาตายแล้ว
ขวาโดนสไนไปหนึ่งนัด
ขวาขวาไกลขวาไกลตัวหนึ่งขวาไกลตัวหนึ่งขวากลางขวากลางขวากลางแล้วขวากลางขวากลางขวาใกล้ขวาใกล้ขวาเนียน
เอาขวา บอลบอลไปขวาดิ
เฮ้ยขวาใกล้แล้วเฮ้ย
ขวาตายขวาตาย
โหแม่งปัดมายิงแตก
ขวาไกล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 ขวากลางขวากลางขวากลาง กลางกลางกลาง
ขวาขวาขวาพี่นายเออสวยซ้ายซ้ายสองซ้ายสองซ้ายสองกลับบ้านแล้วไอ้สัตว์
ตาย วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ขวาไปหาขวาไปหาพี่นาย
ขวาไกลขวาไกล กลางไกลกลางไกล
ล้มตัวหนึ่งล้มตัวหนึ่ง
สายใกล้สายใกล้สวย
ขวาไกลขวาไกลขวาไกลไปซ้ายแล้วพี่มอสขวาขวา
อุ้ยโอ้โหซ้ายซ้ายซ้าย
ที่ไม่มาจากขวาขวาตัวหนึ่ง
ไปตายแล้วตัวนึง
ขวาไกลขวาไกลซากขวาไกลซากขวาไกลซากตัวหนึ่ง กลางกลางขวากลางขวากลางขวา
ขวาซ้าย
ระวังกลางขวา
ซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้ายเนียนซ้ายเนียน
ซ้ายซ้ายสองซ้ายสองซ้ายสอง
ไปตายหนึ่ง
ขวาขวาขวาเจ็บพี่นายขวาเจ็บ ขวาเจ็บ
ไอ้เหี้ยซ้ายเนียนซ้ายเนียน
สายไกลสายไกลตัวหนึ่งสายไกลตัวหนึ่ง
สวยมอสซ้ายตัวนึงพี่มอส
ขวาไกลขวาไกลหนึ่ง
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ขวาไกลหนึ่ง
แล้วนึงนึงระวังระวัง
หน้าขวาหน่อย
แบบลูก
ขวาตายขวาตาย
ขวาเจ็บมีแต่เจ็บพี่โดนตอนไหนนะโคตรเจ็บเลย
โอ้โหเหี้ยระเบิด
ตายตายตาย
กลางกลางไกลกลางไกลตัวหนึ่งกลางไกล
เออ ซ้ายไปหาแล้วซ้ายไปซ้ายไปซ้ายไปขวามาหนึ่ง
ขวาขวา
ขวาไกลหนึ่งขวาไกลหนึ่ง
ขวาไม่ตายเดี๋ยวมาแล้วมาแล้วยกมาแล้ว ขวาหน้าเด้งขวาหน้าเด้งขวาหน้าเด้ง
ขวาสอง
ขวา เนียนขวาเนียนขวาใต้แล้วขวาใต้แล้ว
สวย
อีกตัวอีกตัวอีกตัว
เหี้ยขวากลางขวาใกล้ขวาใกล้ตัวหนึ่งขวา
ซ้ายตัว
ซ้ายซ้ายซ้าย
ใกล้ไปขวาใกล้แล้วขวาใกล้ตัวหนึ่ง
ขวาเข้าขวาเข้าเลยอ่ะ
ขวาตายขวาตาย
ตาย
เออ
ซ้ายเจ็บซ้ายเจ็บ
ขวา นายจับอักลงแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ไม่นายจับอักลงแล้วมันขึ้นมาล่างแล้ว
เออใจเย็นใจเย็น
โอ้โหซ้ายสอง
เออ
เออสวยเท้าเก็บหมดแล้วเออนั่นแหละยิงโคตรมาก
ซ้ายซ้ายหมด ขวาขวาช่วยหน่อย
โหยเหี้ยขวากลางซากไอ้สัตว์
ขวาไปขวาไปขวาไปสองขวาไปสอง
ขวาสองขวาสอง
ขวากลางขวาสอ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 ง
เดี๋ยวผมโยกไปผมโยกไปผมโยกมาแล้ว ขวาขวาขวา
โอ้ยเหี้ยขวาใกล้ตัวหนึ่งขวาใกล้ขวาใกล้ขวาใกล้สวย
ขวาตาย
โอ้ยเหี้ยเบิด
ขวาขวาขวาอีกตัวหนึ่งขวาตาย
ขวาขวาสวยซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายตัวหนึ่ง
ขวา
ขวาตัวหนึ่งขวาตัวหนึ่งขวาตัวหนึ่ง ขวาไกลขวาไกล
ซ้ายสองซ้ายสอง
ซ้ายออกมาละ
โอ้ยเย็ดแม่
ซ้ายสองซ้ายเจ็บสองเลยซ้ายเจ็บสองเลย
พิกเจอร์เจ็บ
สายกลางสายกลาง
เออซ้ายกลางสองตัวเลย ซ้ายใกล้ตัวหนึ่ง
พิกเจอร์เจ็บพิกเจอร์นะแจ๊เจ็บ
ไปขวาตัวหนึ่ง
เฮ้ยขวาไกลขวาไกลยิงขวา
โอ้ยเฮียเอ้ยขวาไกลตัวหนึ่งไอสัตว์ขวาไกลขวาไกลขวาไกล
ขวาตัวหนึ่ง
บอลหลังมันดิ
เยี่ยม
ซาก
บนขวา
ซากซ้ายซากซ้ายซาก
ซ้ายเจ็บซ้ายเจ็บเดี๋ยวเขาบิดซ้าย พี่พี่วานระวังมันซ้ายนะ
ไปตายแล้ว
ขวาขวาขวาตัวหนึ่งขวาไกลขวาไกล
ปิดตัวแล้วปิดตัวแล้ว ตายตายตาย
สวยบัส ห่างเยอะแล้ว
ตายตัวนึง
ไม่ขวากลาง
ขวาเจ็บขวาเจ็บขวายิงขวายิงขวายิงขวา
สายไกลสายไกลตัวหนึ่งสายไกลตัวหนึ่ง
กลางกลางตัวนึง
พี่มอสซ้ายมาพี่
โอ้ซ้ายเจ็บ
ขวาไกลขวาไกลหนึ่งขวาไกลขวามาขวา
มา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 
สายวิ่งสายวิ่งสายวิ่งใกล้
กลางแล้ว
ขวาขวาใกล้
ตายเยอะ
พี่นายขวาดีพี่นายเจอข้างหน้า
สายสามว่ะสายสาม พี่มอสตัวนึงพี่มอส
โอ้ยเฮียตาย
หมดใช่ไหมซ้ายหมดใช่ไหม
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วฟังหมดแล้ว
นี่กูไม่สนหรอกกูเยี่ยวนี้กูเอามัน
ขวา มันกระพริบอยู่ที่ไอ้นาย
ไอ้เหี้ยนายแม่งยิงได้แต่ตอนเจอตอนไหนรุ่นด้วย
ซ้ายแตกซ้ายแตก ซ้ายเหลืออีกหนึ่งพี่มอสมาแล้วพี่
อุ้ยเฮียเอ้ย
ตาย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 ขวา
พี่นายหลังพี่นายขวา
ลาไอ้ละ
สองเลย
โหยสัตว์ขวาไกลตัวหนึ่งขวาไกลตัวหนึ่ง
เอามาเปิดให้แล้ว
ขวากลาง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 
เฮ้ยขวาพี่บ้าสลงไปหน่อย
ซ้ายซ้ายซ้ายพี่มอสยิงหน่อย
โอ้โห
สวยพี่บาสเอ้ยสวยหมา
บนข้างบนไอ้เหี้ย
ยี่สิบตัวยี่สิบตัวยี่สิบตัว
ไอ้เหี้ยขวาไกลตัวหนึ่งขวาไกลตัวหนึ่ง ใจเย็นขวาไกลเนียนขวาไกลเนียนสวย
ซ้ายเจ็บซ้ายเจ็บระวังบีบซ้าย
ตาย
บนบนบนขวาพี่บัส
เออเออเห็นแล้วตายแล้ว ขวาลองไปนะ เอ้าเหี้ย
กลาง
ฟังเพลินนี่แค่
ซ้ายแตกซ้ายแตก
สายสายไปสายไปสายซากแล้วเผาข้างหน้าเออ
ซ้ายตายซ้ายตาย
บนขวาตาย
ใส่แล้วไอ้สัตว์ชนะอยู่แล้วแหละ
กลาง
ซ้ายซ้ายซ้ายไปเลยพี่มอสสวย เก้าตัวเก้าตัว
บนขวา
ตายแล้วตายแล้ว
ไอ้เหี้ยใครเดินไปเล่นวะน่ะเย็ดแม่
ตายตาย
ขวา
ตายสอง
กลางตาย
ซ้ายซ้ายเหลือหนึ่งซ้ายเหลือหนึ่ง ซ้ายกลับมาแล้วซ้ายกลับเอ้ยกลับมาแล้ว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 พี่มอสยิง
อุ้ยโอ้โหไอ้สัตว์
ซ้ายเจ็บซ้ายเจ็บ
สองตัวสองตัว
เอาไปเตะเจ็บสวยตัวเดียวตัวเดียวตัวท้ายตัวท้าย
สายไกลสายไกลตัวท้ายตัวท้าย
ขอปิดดิ เฮียแม่งไม่ออกเลยสัตว์มากูเห็นแล้วนี่ไง
เอ้ยเหี้ยกูจะยิงซะหน่อยสัตว์
โอ้ไอ้เหี้ยกูยิงสิบตายแปด
สกอร์รวมได้ไหม